สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเที่ยวป่า มาหาล่าเห็ดนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกอีกเด้อจ้าพี่น้อง หนาวแล้ว หนาวแล้ว อากาศเย็น อากาศหนาวหลาย พี่น้องแล้วเบิ่ง ใบไม้หล่น ใบไม้ก็สีงามๆ เด้อจ้า จักสิมีเห็ดให้ยายแอ๋วได้เก็บบ่น้อ มาเลยจ้า ไปเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันกับยายแอ๋วเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดนางรมที่ยายแอ๋วจ่งเพิ่นไว้จ้ะ จักฮอยอันมดแมงทางใดมากินก่อนยายแอ๋วเด้อพี่น้องเนี่ย ไปเบิ่งนะจ้ะ ฮอยบุงฮอยแหว่ง โอ้ย ยายแอ๋วสิได้เก็บดีๆ หลายๆ บ่น้อนี่เนาะ แต่ว่ายายแอ๋วก็สิขอเก็บจุนี่ก่อนเด้อค่ะนี่ เพิ่นใหญ่พอเก็บได้แล้วจ้า คือว่าล่ะเนาะจ้าพี่น้อง ของธรรมชาติ คนสัตว์ก็ญาติกันกินค่ะ <laughs> ไผพ้อก่อนก็ได้กินก่อน คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง สิเบิ่งดู โอ้ย บ่อยากเฮ็ดให้เพิ่นเสียหายจ้า ถ้าเพิ่นดอกน้อยนะ ยายแอ๋วอยากได้ตัดเอาเฉพาะดอกที่เพิ่นสีใหญ่เติบ โอ้ย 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 ปาดดอกน้อยเพิ่น นี่จ้ะพี่น้อง ดอกส่ำนี้นะพอเอาอยู่จ้ะ น้อยกว่านี้ก็บ่อยากเอาเพิ่นดอก เอ้า จะฟ้าวเด้อจ้ะ เก็บมัน ไปเบิ่งดู เป็นจั่งใด คือน้ำใหญ่แท้แถวนี้ หรือว่าอากาศเย็นแล้วก็เลยน้ำใหญ่เนาะนี่ นี่จ้ะ ไปเบิ่งพี่น้อง ยายแอ๋วอยากเห็นเพิ่นขึ้นมาพร้อมกัน ใหญ่พร้อมกันนี่ สิได้เห็นบ่นี่ หว่างหนึ่งหั้นยายแอ๋วเห็นกระรอกแล่นออกจากหม่องนี้ หรือว่าสิเป็นคนกระรอกก็บ่จักเนาะจ้าพี่น้อง มากินเห็ด เห็ดข่อย <laughs> เห็ดแม่ยายแอ๋วหัวเถิก <laughs> เบิ่งนะจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งนะค่ะ ฮอยเพิ่นถืกมดถืกแมงจ่อกิน อันฮอยยายแอ๋วปาดเด้นะจ้า หม่องหั้นน่ะ โอ้ย สิได้เก็บหลายๆ บ่น้อนี่เนาะ แบบนี้เนาะ เบิ่งนำยายแอ๋วจ้าพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ เบิ่งดูพุ้นน่ะจ้า แต่ว่าเพิ่นใหญ่ซ้าตอนนี้ พุ้นน่ะจ้า แม่นเบิดเด้นี่ ไปทางนั้นน่ะ อยู่ทางเทิงนั่นก็แม่นเด้อค่ะพุ้น ตะเนาะแต่เนี่ย พี่น้อง ยายแอ๋วกะสิได้เลือกเอาดอกใหญ่อีกคือว่าล่ะค่ะ สิปาดเพิ่นแล้วให้เพิ่นตกลงไปเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ถนัด หม่องนี้มันเป็นคลองน้ำนำจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นตกลงไปขี้ดิน ยายแอ๋วก็นำเก็บเพิ่น เอาปาดบ่ถืกทาง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ส่ำนี้เอาอยู่ แต่ว่าถ้าน้อยหลายยายแอ๋วบ่เอา อันนี้ยายแอ๋วสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ สิลองตั้งโทรศัพท์ได้บ่ นี่จ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วพยายามเอาโทรศัพท์ตั้งไว้เทิงขอนเด้อค่ะนี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้น้อย เอาบ่น้อ คือน้อยแท้เนาะ แต่ว่าอันนี้พอเอาอยู่ค่ะนี่ นี่จ้ะ เอาไว้หั่นซะก่อนจ้ะ ดอกนั่นน่ะเพิ่นน้อย ยายแอ๋วว่าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งค่ะ อยู่ใต้ขอนเนี่ย แล้วเบิ่งนะเบิ่ง หลายอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ที่จริงกะพอเอาอยู่ จักยายแอ๋วสิเอาเพิ่นบ่บุนี่จ้า โอ้ย สิเหลือมดเหลือแมงให้ยายแอ๋วได้เก็บได้กินบ่น้อปีนี้เนาะ อุตส่าห์ว่ามาก่อนหนอนอยู่ก็ได้ค่ะ ยังสิบ่ทันมดแมงอยู่ มาพี่น้อง มาเล็มเห็ดแตขาเหลืองนำแม่แอ๋วหัวเถิกจ้ะ บ่พอสิได้ใหญ่เด้อ หนาวแล้ว ช็อก ช็อกหมดค่ะ เห็ดช็อก โอ้ย ต่ำ บ่เห็น <laughs> ดอกใหญ่ คนก็ช็อก เห็ดก็ช็อกเด้อค่ะ มันหนาว <laughs> ถึงหนาว เย็น บ่มีฝน ถึงมันแล้งตอนซัมเมอร์ค่ะ อยู่บ้านยายแอ๋วนี่ เห็ดก็ใกล้สิเบิด ใกล้สิวายแล้วพี่น้อง ยายแอ๋วใกล้สิบ่มีคลิปเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำอีกแล้วเด้อค่ะ บาดเนี่ย โอ้ย สร้างบ่แม่นนั่น ได้หลายคือปีกายนี่พี่น้องเอ้ย เก็บม่วนบ่ซั่น เบิ่งแหน่จ้า น้อยๆ หนึ่งแห้งเบิดแล้ว ใบไม้ก็ออกเนี่ยค่ะ โทษที โทษ โทษ ขอโทษจ้าพี่น้อง <laughs> นี่จ้า เพิ่นแห้งแหม มันสิเบิดยามเก็บเห็ดแล้ว คือสิได้ถ่าอีกโดนแท้น้อพี่น้องเอ้ย จั่งค่อยสิได้มาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกบาดเนี่ย ยายแอ๋วก็สิได้คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องติ <laughs> ก็สิโดนอีหลีเด้อพี่น้อง ซั่วสิฮอดยามเห็ดออกก็ได้จ้า คิดยาก บ่มีเห็ดเก็บลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ ยายแอ๋วแล้วย้านพากันลักหนีหนีจากยายแอ๋วเบิด <laughs> ถ่าแหน่เด้อค่ะ <laughs> อย่าลักหนีข้อยเด้อ มาเป็นแฟนกันแล้ว แฟนคลับกันแล้ว รักยายแอ๋วก็รอหน่อยเด้อจ้า พี่น้องจ้า ยายแอ๋วก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะค่ะ บ้าๆ บ้องๆ ตามประสาของเรา <laughs> จั่งซี้แล้ว ข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย จะพากันลักหนีจากข่อยเด้อจ้า ถ้าข่อยแน่ เล็มก็เล็มอีหลีว่าเด้อจ้านี่พี่น้องเอ้ย ห่างๆ <laughs> อยู่ห่างๆ กันค่ะ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง แห้งก็แห้ง อยากเก็บหลายๆ คือหมู่เพิ่น ทั้งเดนมาร์ก ทั้งฟินแลนด์เด้เนาะ คือบ่มีหลายๆ คือบ้านอื่นเด้เนาะ เห็ดบ้านข่อยนี่แหม โอ้ กะดอกงามเด้อพี่น้อง คันเพิ่นได้ใหญ่เพิ่นงามๆ เด้อเบิ่งค่ะ พี่น้องเอ้ย อันวิธีเก็บเห็ดของยายแอ๋วหัวเถิกเนี่ยจ้ะ ก็เก็บตามธรรมชาติ เก็บแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ดึงเพิ่นขึ้นมาแบบนี้ล่ะ บัดนี้อันผู้จั่งหนึ่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็ย้านเห็ดสูญพันธุ์เนาะจ้า ถ้าเฮาดึงเห็ดแบบนี้ เพิ่นก็ว่าคือบ่ตัดขาเพิ่นจากขี้ดินว่าซั่น บัดนี้ยายแอ๋วก็เลยไปศึกษาไปอ่านเบิ่งในเว็บไซต์ พวกครูเพิ่นสอนเก็บเห็ดเพิ่นว่า แม่นสิดึงขึ้นมาหรือว่าสิตัดขาจากขี้ดิน มันก็บ่ต่างกัน บ่แตกต่างกันซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า ส่วนมากพวกเฮาสิพากันเหยียบเพิ่น เฮาเหลียวบ่เห็นเฮาเหยียบเพิ่น สิเฮ็ดให้เพิ่นสูญพันธุ์หลายกว่าพะนะจ้า ก็จั่งว่าสิจั่งใด ข้อยก็เชื่อครูเพิ่นสอนอยู่ในเว็บไซต์ล่ะค่ะพี่น้อง ข้อยก็เก็บตามความถนัดของข้อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ตามสไตล์ของแม่ยายแอ๋วหัวเถิกนี่ล่ะค่ะ วิธีเก็บเห็ดก็ได้ งามดีพี่น้อง แยงโดนๆ ก่อน มันหน่อย ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้สิวายแล้วค่ะ เทิงเล็มเทิงเขี่ยหาใต้ใบไม้พี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้บาดที่นะ เบิ่งดูจ้า เบิ่ง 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 เอ้า เอ้า ไปเขี่ยหาอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้พุ้นจ้ะ เพิ่นบ่สูงบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เพราะว่าหนาวแล้ว กะสิวาย กะสิแห้งตายไปซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ ยายแอ๋วก็เลยสิให้เพิ่นเข้าไปตายอยู่ในท้องยายแอ๋ว <laughs> บ่ให้เพิ่นได้ตายธรรมชาติดอกพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะแม่ยายแอ๋วอะ เอ้า <laughs> ถึงไหนถึงกันค่ะ เขี่ยหาจนหมดนี่ล่ะ ถ้าโดนโพด ซั่วสิได้เก็บ ซั่วสิได้ฮอดยามอีก ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง ยายแอ๋วลืมอันหยับกล้องไวอีกแล้วค่ะ ส่ายไวโพด อย่าฟ้าววินเด้อ <laughs> บ่วินตั้งแต่คนนั่น คนเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ยายแอ๋วก็วินคือกันเด้อ ห่าลางเทื่อก็ได้ค่ะ <laughs> เอ้ย แล้วเบิ่งเคลียร์หาก็ได้หลายเติบอยู่ แล้วเบิ่งไปนั่นก็แม่นเด้อนั่น เอ๊ะ เอาเบิดนี่ล่ะ ยายแอ๋วหัวเถิกสู้ตายเด้อค่ะ แคะก็แคะ เคลียร์หาก็เคลียร์ว่า หมดยามแล้วแหม หวังว่าปีหน้าคือสิบ่แล้งคือปีนี้ดอกเด้อ ยายแอ๋วสิได้เก็บเห็ดม่วนๆ เพิ่นสิได้ดอก ว้า แล้วเบิ่ง ใส่ละดอกหลุด พี่น้องแล้วเบิ่ง โอ้ย ยายแอ๋วสิได้เก็บเห็ดม่วนๆ สิได้หลายๆ เพิ่นสิได้เก็บที่เพิ่นบ่แคะนะจ๊ะพี่น้อง ถึงเคลียร์ถึงคานค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วไปทีประบาดที่นี่ แม่แอ๋วหัวเถิกก็ได้ เพิ่นใกล้สิวายแล้วจ้ะพี่น้อง หนาวแล้ว ใกล้สิเบิดยามเพิ่นแล้ว ยายแอ๋วก็สิเก็บเอาให้หมดนี่ล่ะ ไมซีเลียมเพิ่น เชื้อเพิ่นอยู่ใต้ขี้ดินอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ดับแนวดอกค่ะ แล้วเบิ่งเคลียร์จนว่าหัวหลุด โอ๊ย บ่ซูม โทษทีจ้ะพี่น้อง ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่ง โอ๊ย สิแล้วแห้งหลาย แห้งคัก เบิ่งพี่น้อง แห้งคัก ถึงเจ้าจะเล็กจะน้อยจะแห้ง ข้อยก็จะเอาเจ้า เพราะว่าเจ้ากำลังสิวายแล้ว เอา เอา แป๊บหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบ่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง ก็ข้อยสิได้เก็บเพิ่นนะ จ่งเพิ่นไว้โดนแล้วค่ะ ถ้าบ่ไหวแล้ว อากาศเย็นเต็มที่ เต็มที เว้าผิดอีกแล้วค่ะ ไม่ได้โตหรอก จั่งใดก็บ่ได้ใหญ่พี่น้อง 3 อาทิตย์ที่แล้วก็ส่ำนี้ แล้วมามื้อนี้ก็ส่ำนี้อีก 3 อาทิตย์แล้วอะ ใหญ่แต่ขาแม่จ้ะ เบิ่ง อยู่หั่นจะประมาณกำลังเลยจ้ะ โทษทีค่ะ ยายแอ๋ว ยายแอ๋ว ลืมสุเทียเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ หมุนกล้อง ส่ายกล้องไวๆ ลืมแหม ต้องพยายาม โอ้ย โอ้ย ตายๆ หักเบิด โทษทีจ้า เว้าตัดเว้าลัดอีกแล้ว ยายแอ๋วต้องพยายามจำให้ได้เป็นจั่งซี้ล่ะ เฒ่าแล้วก็ความจำบ่ค่อยสิดีปานใดพี่น้อง ลืมตลอด เคลียร์ เคลียร์ แล้วก็เคลียร์ ทั้งเขี่ยทั้งคาน หม่องนี้ล่ะหม่องที่ข้อยมาเก็บลงคลิปหนึ่งไปที่เด็กน้อยมากับพ่อกับแม่เขา มาย่างออกกำลังกายนะพี่น้อง เพิ่นท้วงว่าหั่นยายนั่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่ในป่าผู้เดียวไว้ <laughs> ข้อยอยากอายแหม ข้อยเก็บเห็ดแล้วบัดนี้เพิ่นพากันมาทางนี้ เด็กน้อยก็เสียงดังดัง ข้อยก็เฮ็ดวิดีโอเนาะ ข้อยก็ถ่ายคลิปเนาะ ข้อยก็บ่อยากให้เสียงเด็กน้อยเข้าไปในคลิปข้อย ในวิดีโอข้อย แล้วข้อยนั่งอยู่ซื่อๆ แล้ว แล้วเบิ่งบ่ใหญ่อีหลี รอพี่ไม่ไหวแล้วค่ะ แม่แอ๋วรอคุณพี่เห็ดไม่ไหวแล้วนะ ไม่โตก็ไม่ต้องโตหรอก ไปโตในท้องค่อยนะ ได้หลายเติบพี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้อง บ่เสียแรงยายแอ๋วที่คานแล้วก็เขี่ยหาเพิ่น <laughs> บ่ซั้นเพิ่นเน่าถิ่มซื่อๆ เลยเนี่ยพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้นะ เบิ่งนะจ้ะ บ่ปล่อยให้เพิ่นเน่าถิ่มดอก เพิ่นไปเน่าในท้องแม่ยายแอ๋วเอา ตาเซ่อแต่เนี่ย อยู่ใกล้กันก็เหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้อง ข้อยนะ ถ้าแม่นอันบ่แล้งเนาะพี่น้องเนาะ คือสิหลาย คือสิงามอยู่นี่ สิเปื่อยถิ่มซื่อๆ แล้วเนี่ยพี่น้อง ข้อยก็เก็บเอาโลดละ เพิ่นสิเปื่อยแล้วค่ะ หยุมกันเด้อค่ะ หม่องนี้หยุม นี่ บ่ทันได้เก็บจ้อย ตำล้มก่อน โอ้ย โอ้ เบี้ยน้อยๆ ก็มีพุ้นน่ะ ปกไว้ เบี้ยใหญ่บ่ได้ใหญ่ก็ซ่างมันเถาะ น้อยๆ นะ โอ้ย เบิ่ง ในต้นซาดเจ้าของแท้พี่น้องเนี่ย มาหาเล็มคักเล็มแหน่อีหลีเด้อ ข้อยก็ได้ ค่ำแล้วพี่น้อง ได้ฟ้าวแล้วค่ะ สิได้แล่นออกจากป่าอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋วหัวเถิกจ้ะ ยายแอ๋วว่าคือสิเป็นเทื่อสุดท้ายของปีนี้ที่ยายแอ๋วมาได้เก็บได้เล็มเห็ดแตขาเหลืองแล้วล่ะเด้อจ้า แล้วเบิ่งนะคะ ก็ได้เพิ่นส่ำนี้ล่ะ ก็ได้หมกน้อยหนึ่งอยู่จ้าพี่น้องเอ้ย ก็สมกับที่ยายแอ๋วเทิงคานเทิงเขี่ยหาใต้ใบไม้อยู่ดอก อันนั้นก็เห็ดนางรมที่ยายแอ๋วไปเก็บมาล่ะค่ะ อันไปป่าไปขอนเห็ดนางรม เว้าผิดก่อนแล้ว บัดนี้เพิ่นน้อยอยู่ เพิ่นบ่หลาย ยายแอ๋วก็เลยมาหาเบิ่งเห็ด อันนี้เห็ดแตขาเหลือง พอได้ตื่มกัน บัดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้แล่นออกจากป่าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งนะคะ พุ้นน่ะ ตะเว็นกำลังสิตกดินอีกแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆตลอดมา ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงโชคดีมีสุขตลอดไป จั่งพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าเด้อค่ะ เสียงไม้สักเฒ่ายายแอ๋วก็ล้มปกปานหนึ่ง <laughs> ขอบคุณจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ แล่นก่อนบาดนี้